โรงเรียนไหนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศของเรา หรือว่าดีเหมาะสมที่สุดสำหรับลูกของเรา ผมอยากจะเริ่มแบบนี้ครับผมว่าการที่คุณพ่อคุณแม่เลือกโรงเรียนให้น้องๆเขาเข้า ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะมี criteria ว่า โรงเรียนอะไรบ้างที่เราอยากจะส่งเขาเข้าไป ไม่ว่าจะเป็น หลักสูตรเอ่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่คาดการเอาไว้ว่าในอนาคตเนี่ยโลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ดังนั้นเราคิดว่าวิชาการอาจจะไม่ต้องเน้น เราไปเน้นเกี่ยวกับเรื่อง soft skill ให้มันเยอะหน่อย หรือว่าทักษะชีวิตให้มันมากหน่อย หรือแม้กระทั่งเข้าไปดูโรงเรียนว่าเขามี facility ดีขนาดไหน สังคมในโรงเรียนดีหรือเปล่า คุณครูอะไรต่างๆ ที่คุณวางออกมา ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นการบ้านที่พวกคุณไปทำมา และมันเป็นการบ้านที่พวกคุณสามารถพอจะตรวจสอบได้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็คือว่า สิ่งหนึ่งที่ยากมากๆที่จะตรวจสอบ หรืออาจจะบอกว่าทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลกับลูกคุณพ่อคุณแม่มากที่สุดด้วยนะครับผมในการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตทางความคิด มุมมองในการมองตัวเอง มุมมองในการ มองโลกของพวกเขาครับผม มันคืออะไรรู้ไหมครับผม มันคือเพื่อนๆของพวกเขานั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆของพวกเขาเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นเสมือนผลรวมของการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่ของพวกเขาอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยไอ้สิ่งนี้เองนะครับผม มันจะส่งอิทธิพลกับลูกๆของเราเป็นอย่างมากเลย ซึ่งคุณอาจจะมีcriteria ที่ว่าดูสังคมครับผม สังคมครับผม การที่คุณมีcriteria ให้กับลูกของคุณ หรือว่ากับตัวเองในการส่งลูกของคุณไปเรียนตามโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนที่มีการบูลลี่ คุณครูที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเด็ก หรือไม่ค่อยรับผิดชอบในการสอน หรือว่าการแบ่งแยกเป็นกลุ่มในกลุ่มของน้องๆเองเนี่ย เหล่านี้มันมีทุกโรงเรียนนะผม หรือแม้กระทั่งบางที เขาเรียกว่าอะไรนะ การที่แบบเหมือนมีพฤติกรรมที่มันก้าวร้าวอะน้องๆที่แบบชอบใช้วาจาหรือใช้พฤติกรรมที่มันไม่ดี มันมีทุกที่ครับผม มากน้อยแตกต่างกัน คุณก็จะลดเปอร์เซ็นต์ให้มันน้อยที่สุด เลือกโรงเรียนที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยที่สุดถูกไหมครับผม แต่สิ่งนี้เองผมอยากจะลองชวนคิดดูนะครับผม โรงเรียนที่มันค่าเทอมแพงเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นตัว วัดแค่นั้นเอง แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเห็นว่าโอกาสมันน่าจะน้อยลงมาหน่อย แต่จริงๆ โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านั้นเลย ไอ้ที่คุณกำลังกังวล แต่มันเกิดขึ้นจากการเลี้ยงดูที่คุณไม่สามารถไปตรวจสอบได้เลย ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเลี้ยงลูกมายังไง เลี้ยงลูกแบบปล่อย เลี้ยงลูกแบบบังคับ เลี้ยงลูกแบบยังไงครับผมให้รักตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรัฐบาล โรงเรียนเอกชน โรงเรียน inter โรงเรียนทางเลือก โรงเรียนทางเลือก inter โรงเรียนแบบทำ homeschool เองก็ตาม ซึ่งน้องๆเหล่านี้เนี่ย ผมมีโอกาสได้เจอ มีโอกาสได้สอน มีโอกาสได้พูดคุยครับผม มีปัญหาเหล่านี้ด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นสิ่งที่เราตั้ง criteria นั้นเนี่ย มันขอบเขตมันยังน้อยอยู่สำหรับผมนะครับผมแต่สิ่งที่คุณสามารถครอบคลุมได้มากกว่ามันคือคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนหันกลับมารับผิดชอบในการเลี้ยงดู แล้วก็การเรียนของน้องๆด้วยเราไม่ได้ผลักความรับผิดชอบในการเรียนรู้ของน้องๆเนี่ย ให้กับโรงเรียนหรือว่ากับคุณครูเพียงเท่านั้น ในทุกวันนี้เราอาจจะไม่ต้องเข้าใจคือเราต้องยอมรับได้แล้วว่าคุณครูในโรงเรียนเนี่ยรับผิดชอบไม่ไหวครับผม คือ มันเยอะเกินไป1 ต่อ 7 1 ต่อ 10คือมันก็ยากที่จะ รับมือกับน้องๆเหล่านั้นเพราะตัวคุณครูเองเขาก็จะมีปัญหาของตัวเองเหมือนกัน คุณครูต้องเก่งแค่ไหนครับผมต้องมีความสามารถขนาดไหนในการที่จะ handle ปัญหาของรับมือปัญหาของตัวเองแล้วสามารถวางปัญหาของตัวเองไว้ก่อนแล้วมารับมือให้ 100% ของตัวเองกับ นักเรียนที่เจอในแต่ละวันได้มันไม่ง่ายเลยครับผมดังนั้นเราเลยต้องเข้ามารับผิดชอบซึ่งแนวคิดแบบนี้ในการเข้ามารับผิดชอบ ในการที่จะเข้ามารับผิดชอบเนี่ย มันไม่ใช่ มีเอาไว้เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่คนที่มีเวลาหรือสามารถ หาเวลามารับผิดชอบลูกของตัวเองได้ ความคิดหรือความเข้าใจแบบนี้มันไม่ใช่สำหรับคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เพราะผมก็ไม่แน่ใจว่า มีคุณพ่อคุณแม่แบบนี้อยู่จริงๆหรือเปล่านะครับผมที่มีเวลาหรือว่าแบบ เขาเรียกว่าหาเวลามารับผิดชอบได้ มันคือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หรือพวกเราทุกคนเนี่ยควรจะต้องเริ่มทำครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รับผิดชอบ ในการเลี้ยงดูหรือว่าการดูแลการใส่ใจของลูกเราและรวมกระทั่งถึงการเรียนรู้ของลูกของเราเนี่ย คนที่รับผิดชอบกับสิ่งนั้น มันคือ เพื่อนๆของพวกเขาในนั้นและเพื่อนๆของพวกเขามันก็จะส่งไปที่คุณพ่อคุณแม่ของพวกเขาอีกทีหนึ่งครับผมแล้วมันก็จะวนอยู่แบบนี้มันเหมือนกับหาทางออกไม่ได้จนสุดท้ายทุกๆกระบอกปืนเนี่ยมันจะหันไปที่คุณครูแล้วก็โรงเรียนซึ่ง ผมอยากจะบอกว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ครับผมคือมันต้อง ช่วยๆกันในการที่จะ กล่อมเกลาหรือว่าการสร้างสังคมนี้ขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังคือ การปฏิรูปหรือการเปลี่ยนแปลงในระบบการศึกษาไม่ว่าคุณจะบอกว่าการศึกษาไม่ทำให้พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ผมคิดว่ามันมีนะครับผม แต่คุณอาจจะยัง เราอาจจะยังมองไม่เห็นในการสร้างความคิดสร้างสรรค์นั้นแต่มันน่าจะมีแต่อาจจะยังไม่เยอะ แต่สิ่งที่มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆคือผมไม่ได้มองแค่ระบบหรือว่าหลักสูตรที่จะเอาเข้ามาใช้ให้น้องๆเขาได้ค้นหาตัวเองตั้งแต่อายุน้อยๆเพราะสิ่งนี้เนี่ยสำหรับผมเองผมคิดว่ามันยังเป็นส่วนเล็กอยู่ครับผมส่วนใหญ่ยังเป็นที่บ้าน ดังนั้นผมแวะมาตอบคำถามก่อนว่าโรงเรียนที่ดีที่สุดสำหรับลูกคุณคือที่บ้าน คือการเลี้ยงดูของพวกเราการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่ยังเป็นหลัก เพราะว่าหลักสูตรที่ดี บ้านของเรายังมีปัญหาอยู่ คุณเอาหลักสูตรที่ดีเข้ามาในบ้านของเราเหมือนเอาหลักสูตรของทางยุโรปหรือว่าทางสแกนดิเนเวียนเนี่ย เอามาในประเทศของเรา มันเหมือนกับเราการที่เราเอาหลักสูตรมาที่บ้านของเราถูกไหมครับผมแต่ถ้าเกิดบ้านเรายังไฟไหม้อยู่ เราจะเผาหลักสูตรนั้นให้กับคนทั้งโลกได้เห็นเลยว่ามันไม่ work กับคนไทย แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดเราหันมารับผิดชอบเกี่ยวกับ ตัวลูกของเราหรือว่าใส่ใจในตัวลูกของเราได้มากขึ้นนะ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องพึ่งหลักสูตรเหล่านั้นเลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าเขามีความรัก เขาได้รับความอบอุ่นและความใส่ใจที่มากพอจากแต่ละครอบครัวนะครับผม คุณเชื่อไหมว่าน้องๆเขาจะ thrive เขาจะพุ่งทะยาน ในการประสบความสำเร็จ โดยที่ไม่ต้องพึ่งหลักสูตรอะไรเลยด้วยซ้ำหลักสูตรอาจจะเป็นแค่ตัวเสริมเฉยๆ เราไม่ได้เอาหลักสูตรมาเป็นตัวหลัก แต่ตัวหลักมันคือการเลี้ยงดู การเอาใจใส่ของคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้น โรงเรียนที่ดีที่สุดสำหรับน้องๆเนี่ย มันก็ยังเป็นที่บ้านอยู่ดี ไม่ใช่โรงเรียนที่ พวกคุณส่งเขาไปเรียน ต่อให้ค่าเทอมมันจะแพงขนาดไหนนะผมเพื่อนๆผมก็มีส่งไปเรียนหลายที่ก็ยังมีปัญหาอะไรต่างๆ ตามมาอยู่ดี แล้วคนที่มักจะประสบความสำเร็จ น้องๆที่ประสบความสำเร็จด้าน emotionally educationally ทางด้านการศึกษาทางด้านอารมณ์ทางด้าน ความสำเร็จนะครับผม มันมาจากครอบครัวที่เขา ให้ความรักให้ความใส่ใจกับเด็กๆเหล่านั้น กับลูกๆของพวกเขา มันเลยทำให้ผมค่อนข้างจะมั่นใจมากๆเลยครับผมว่า โรงเรียนที่ดีที่สุดสำหรับลูกของพวกคุณเนี่ย มันคือ ตัวของคุณพ่อคุณแม่เอง หรือว่าตัวที่บ้านเอง มันไม่ใช่ที่โรงเรียนเลย